มองดูให้เห็นความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานะ เป็นเรื่องเดียวที่มีสาระ มากที่สุด จะดับทุกข์ได้คือจิตใจจะปลีกออกมาเสียได้จากความทุกข์จาก ความยึดมั่นถือมั่นหรือกิเลสตัณหาก็เพราะมองเห็นความไม่เที่ยง เป็นทุกข์เป็นอนัตตา อย่างเดียวเท่านั้นอย่างอื่นไม่มี ทางอื่นไม่มี ที่จิตจะถอยออกมาเสียได้จากความยึดมั่น แล้วก็เป็นทุกข์ในสิ่งที่ยึดด้วยสิ่งที่ยึดมั่น วิชามีเพียงอย่างเดียวคือเห็น ความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา แล้วจิตมันก็ถอยมาจากความยึดมั่น หรือมันจะวางของมันเอง จะวางง่ายๆง่ายๆวางง่ายๆเหมือนกับว่าคนไปขยำเอาไฟแล้วก็วางมือปล่อยออกไปเสียเองอย่างนั้น เดี๋ยวนี้ไม่เห็นใน อนิจจังทุกขังอนัตตา มันก็ไม่รู้สึกว่าเป็นไฟ มันก็ยึดมั่นถือมั่นว่าอย่างเหนียวแน่นแล้วก็มีจิตใจ ที่ยอมทนทรมานโดยไม่รู้สึกตัว มีชีวิตที่เป็นของ ทนทรมานเป็นการทนทรมานด้วยความรักบ้างด้วยความโกรธบ้าง ด้วยความเกลียดบ้างด้วยความกลัวบ้าง ด้วยความวิตกกังวลรักใคร่อาลัยอาวรณ์ สารพัดอย่างนะซึ่งมันเป็นความทรมาน โดยไม่รู้สึกตัว ยิ่งรักมากก็ยังเป็นทุกข์มาก เพราะว่ารักมากคือยึดมั่นมากเมื่อยึดมั่นมากมันก็หนักมากและเป็นทุกข์มาก ถ้ามันรู้ว่าเป็นอย่างไรตามธรรมชาติแล้วมันก็จะไม่หลง ยึดมั่นมากถึงขนาดนั้น นี่แหละจะเรียกว่าเรามัน ลืมหูลืมตากันขึ้นมาเสียที ในฐานะเป็นพุทธบริษัท คือเป็นบริษัทของ พระพุทธเจ้าผู้มีความรู้มีความตื่นจากหลับ แล้วก็มีความเบิกบานสดชื่นแจ่มใส เดี๋ยวนี้พุทธบริษัท ไม่ได้มีลักษณะอย่างนั้นนะ เพราะว่าเป็นพุทธบริษัทตามธรรมเนียมตามชื่อตามพิธีรีตอง ก็ เรียกว่าเป็นพุทธบริษัท แต่มันกลายเป็นพุทธบริษัทที่ไม่รู้ พุทธศาสนาไม่รู้ความจริงในพุทธศาสนา เป็นพุทธบริษัทที่ทนทุกข์ โดยความยึดมั่นถือมั่นมันน่าหัว ก็ให้รีบปรับปรุงแก้ไขกันเสียให้ มีความเป็นพุทธบริษัทที่ถูกต้อง เรียกกันง่ายๆพูดอย่างขวานผ่าซากเลยว่าคือ ทุกข์ไม่เป็น ทุกข์ไม่เป็น ใครมันจะเป็นทุกข์กันให้อย่างไรก็ตามใจมันฉันทุกข์ไม่เป็น นั่นแหละจึงจะเรียกว่า เป็นพุทธบริษัทที่แท้จริง พุทธะแปลว่าผู้รู้แปลว่าผู้ตื่นจากหลับ ผู้เบิกบานสดใส ถ้ายังมีความทุกข์ มันจะเบิกบานได้อย่างไร ถ้ายังโง่อยู่มันก็ไม่ได้ตื่นจากหลับหลับคือกิเลสหรืออวิชชา แล้วมันก็คือไม่รู้อะไรนั่นเอง นั่นพุทธบริษัทส่วนมากยังไม่ใช่พุทธบริษัทโดยแท้จริง แต่พูดอย่างนี้มันพูดให้เขาด่า แต่ไม่เป็นไรเขาด่าก็ได้ไม่กลัวหรอก แต่แล้วมันก็ยังไม่มีประโยชน์อะไรนี่ที่มันน่าน้อยใจใช่ไหม เราจะทนให้เขาด่าทั้งบ้านทั้งเมือง แล้วมันก็ยังไม่มีประโยชน์อะไรมันยังไม่มีประโยชน์อะไรเกิดขึ้นมา มันเป็นเรื่องที่ ลงทุน ไม่ได้ประโยชน์อะไร นี่เดี๋ยวนี้ก็พูดแล้วยังไง ก็พูดแล้วว่าพุทธบริษัทส่วนมากยังไม่เป็นพุทธบริษัท ยังเดินกันคนละทาง ไม่สนใจเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตา สนใจเรื่องสวรรค์เรื่องกามารมณ์เรื่องความสุข เรื่องเป็นตัวกูเป็นตัวตนเป็นของตนดีเด่นดังอย่างนั้นอย่างนี้ไม่สนใจเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตา มันก็ไม่เป็นพุทธบริษัทอ่ะมันไม่รู้ไม่ตื่นไม่เบิกบานขึ้นมาได้ มันมาสนใจเรื่องที่ จริงกว่าหรือจริงที่สุด ถูกต้องกว่าถูกต้องที่สุด ของทุกเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับตนเอง คือเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตา ทีนี้เมื่อพูดถึงอนัตตาอนัตตา แล้วมันก็จะต้องพูดถึง คำอื่นๆที่ มันแทนกันได้ เช่น คำว่าสุญญตา มันก็แทนคำว่าอนัตตาได้อนัตตาว่ามิใช่ตน สุญญตาก็คือว่างจากสิ่งที่เป็นตนว่างจากความหมายแห่งตัวตน อันนี้อนัตตาเมื่อทุกสิ่งมันไหลเรื่อยและน่าเกลียดตลอดเวลา มันก็เรียกว่าว่างจากสาระแห่งตัวตน หรือคำว่าตถาตาตถาตา แปลว่าเช่นนั่นเอง ความที่ไม่ใช่ตัวตนนั่นแหละมันเป็นของมันเองมันเป็นของมันเช่นนั่นเอง และความเป็นเช่นนั่นเองของมันก็คือไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา คือเป็นอัตตาไม่ได้เป็นอนัตตาเรื่อยไปนั่นน่ะคือตถาตาแหละ คือความเป็นเช่นนั่นเองมันไม่เป็นอย่างอื่น แล้วก็ แม้แต่คำว่าอิทัปปัจจยตา คือไม่ฟังเสียงใครจะเป็นไปแต่ตามเหตุตามปัจจัยมันเท่านั้นไม่ฟังเสียงใคร เหตุปัจจัยมีอย่างไรก็จะเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย อย่างนั้นเท่านั้นท่าเดียว เหมือนกับแม่น้ำ มีเหตุมีปัจจัยอย่างนั้นให้ไหลไปเรื่อยใครจะมายืนตะโกนว่าหยุดไหลหยุดหรือหยุดหรือไหลกลับนี่มันทำไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ เพราะมันมีอิทัปปัจจตาของมันอย่างนั้น มีของที่มีน้ำหนักเป็นของเหลว อยู่ในที่ที่ลาดเอียงมันก็ไหลไปตามที่ลาดเอียง เป็นลำน้ำลำธารลำอะไรไป ใครจะเรียกว่าหยุดหรือไหลกลับอย่างนี้มันทำไม่ได้ เพราะว่ามันต้องเป็นไปตาม กฎแห่งอิทัปปัจจยตา ที่ในตัวเราเนี่ยจะต้องเกิดมาแล้วจะต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายเนี่ยมันก็เหมือนกันแหละมันต้องไหลไปอย่างนั้น ตามกฎของอิทัปปัจจตาและเหตุปัจจัยทั้งหลาย ที่ปรุงแต่งอยู่นี่ก็ต้องเป็นไปตามอิทัปปัจจตา อย่างที่ทราบกันแล้วดินน้ำลมไฟ เป็นเหตุปัจจัยที่ปรุงแต่งร่างกายนี่ไอ้ดินน้ำลมไฟก็มันก็มีเหตุปัจจัยของมันไปตามเหตุ ปัจจัยของมัน พอมาปรุงกันแต่งปรุงแต่งกันเข้าเป็นร่างกายร่างกายนี่ก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอีก ของดินน้ำลมไฟที่เข้ามา ตกแต่งกันเข้า และอะไรอะไรที่เนื่องกันอยู่กับร่างกายนี้ก็พลอยเป็นอย่างนั้นไปด้วย แม้แต่จิตที่เข้ามาเนื่องกันอยู่กับร่างกายนี้ก็พลอยปั่นป่วนรวนเรไปตามการ เปลี่ยนแปลงของร่างกายนี้ แต่จิตเองก็มีเหตุปัจจัยปรุงแต่งจิต ซึ่งล้วนแต่เป็นอิทัปปัจจตาทั้งเหตุปัจจัยและทั้งตัวจิตเอง เครื่องประกอบปรุงแต่งให้เป็นจิตอย่างหนึ่งอย่างหนึ่งขึ้นมาก็มีเหตุปัจจัยมันก็ เป็นไปตามกฎอิทัปปัจจตาไม่มีอะไรแม้แต่สัก ไม่รู้จะเรียกอะไรสักอนูเดียว ไม่มีอะไรแม้แต่สักปรมาณูเดียวที่มันจะ ไม่เป็นไปตามกฎนั้น ฉะนั้นเราจะต้อง รู้ความจริงของธรรมชาติข้อนี้อันเป็นความจริง เพียงอย่างเดียวเท่านั้น ที่จะเลื่อนฐานะแห่งคนโง่ ให้ค่อยๆหายโง่และกลายเป็นคนฉลาด นี่ถ้าพูดอย่างที่พูดกันอยู่ก็คือเลื่อนจากปุถุชน ไปเป็นพระอริยเจ้า การเจริญวิปัสสนาก็เพื่อดูอนิจจังทุกขังอนัตตา คันเห็นพอสมควร ก็ได้ดวงตาเห็นธรรม เป็นพระโสดาบันก่อน แล้วก็ดูอนิจจังทุกขังอนัตตาอีกนั่นแหละไม่ต้องดูอันอื่นดูอนิจจังทุกขังอนัตตาให้ยิ่งขึ้นไปอีกก็จะเลื่อนขึ้นไปเป็น พระสกิทาคามี เป็นพระอนาคามี แล้วก็เจริญให้เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตายิ่งขึ้นไปอีกจึงจะเป็นพระอรหันต์บทเรียนไม่เปลี่ยน มีแต่ระดับ มากหรือน้อย หนักหรือเบา บทเรียนมีบทเดียว ที่จะเป็นพระอริยบุคคลในพระพุทธศาสนา คือการเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา